ครับก็สวัสดีนะฮะ คลิปนี้ผมจะพามาสมัครบัญชี Binance นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชี Binance มาก่อนนะครับนะ ก็ขั้นตอนแรกนะฮะเอามือถือมาสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกสแกนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เป็นลิงก์ในการสมัครเอาไว้ให้นะครับ ซึ่ง referral เนี้ยนะครับเป็นของผมเองเนี่ยก็ถ้าใครสมัครต่อ referral นี้นะครับก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับในการเข้ามาเรียนคอร์สคริปโตของผมนะครับอ่ะโอเค เมื่อเราสแกนหรือกดลิงก์มาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นการสมัคร Binance นะครับก็ให้เรากดที่ Sign up with phone or email ได้เลยนะครับนะปุ่มแรกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเด้งมาหน้านี้ ก็จะเป็นการเลือก country หรือ ที่อยู่อาศัยเราก็เป็นประเทศไทย แล้วก็กด confirm นะ จากนั้นนะก็กดที่ create personal account ได้เลยนะปุ่มเหลืองๆนี้นะฮะ พอกดเสร็จแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้ มันก็จะให้เราเนี่ยกรอกอีเมลนะครับ ก็ใส่อีเมลเราเข้าไปแล้วก็ password เนี่ยนะครับนิดนึงก็คืออาจจะต้องมีตัวใหญ่ ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ อักษรตัวใหญ่ขึ้นมาสักตัวหนึ่งจากนั้นก็ตามด้วยตัวเลขก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากดตรง no เนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปกด yes นะครับ ก็ให้กด no แทนนะแล้วก็กด next ได้เลยนะครับ พอเรากด next เนี่ยมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นเลข 6 หลักนะครับ ที่ส่งไปที่อีเมลเรานะเราก็ไปเปิดอีเมลเราดู แล้วก็เอาเลข 6 หลักนี่ฮะมากรอกในช่องนี้นะจากนั้นกด submit นะครับ เมื่อผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะก็จะมีการให้เราเลือกการสร้างความปลอดภัยกับบัญชีเรานะครับ แต่ผมแนะนำง่ายๆ เอาเป็นเบอร์มือถือก็ได้นะครับ ก็เลือกเป็น phone number verify แทนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาเลขเบอร์มือถือเราเนี่ยครับมากรอกในช่องด้านบนสุดนะครับ คือตรงนี้นะแล้วก็ ให้กด get code ก่อนนะครับ พอกด get code ตรงนี้นะครับเหลืองๆเนี่ยมันก็จะส่งเลข 6 หลักไปที่เบอร์มือถือเรานะครับ ก็ให้เอาเลขตรงนั้นเนี่ยครับมากรอก แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกันฮะ กด get code ด้วยนะครับ พอ get code เสร็จปุ๊บ ก็เอาเลขจากอีเมลเราเนี่ยมากรอกใส่เช่นเดียวกันนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับนะให้เราไปโหลดแอป Binance มานะแอป Binance เนี่ย โหลดมาเสร็จปุ๊บนะครับนะเราก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ user password ให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับ พอล็อกอินเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเด้งมาในเป็นหน้านี้นะครับ นะแล้วก็ให้เราไปเลือกตรงด้านซ้ายมุมบนด้านซ้ายนะครับ รูปคนเนี่ยนะครับ พอเลือกเข้าไปเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะมีเหลืองๆเตือนเราว่า unverified นะครับก็คือเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับงั้นเราก็ต้อง ส่งเอกสารก่อนนะครับก็ให้คลิกที่ unverify ปุ่มเหลืองๆเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้กดที่ start now นะครับ นะแล้วก็เด้งมาตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นการขอเอกสารนะครับว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรในการยืนยันนะครับเราสะดวกอันไหนก็เลือกอันนั้นแต่ผมแนะนำก็เป็น ID card หรือบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นก็กด continue นะครับ นะแล้วก็กด continue อีกรอบหนึ่งเนี่ยหน้านี้เขาจะให้เราอัปโหลดภาพนะครับ บัตรประชาชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของเรานะครับอันบนก็เป็น front side นะครับก็เอาด้านหน้าอันหลังก็เป็น back side ก็ด้านหลังนะครับจากนั้นถ้าอัปโหลดภาพชัดเจนไม่มีอะไรผิดนะครับมันก็จะขึ้นให้เรากด continue นะครับแต่ถ้าบางคนอาจจะแบบภาพอาจน่าจะหน้าตาเราในรูปภาพบัตรประชาชนอาจจะไม่ชัดหรือตัวหนังสืออาจจะเบลอๆอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องถ่ายใหม่นะครับนะ สมมุติว่าเราถ่ายเสร็จเนี่ยนะครับก็จะไปเจออีก2ขั้นตอนท้ายๆก็จะมีการ เซลฟี่หน้าเรานะครับก็คือถ่ายรูปหน้าตรงเราอัปโหลดลงไปนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการ ยืนยันว่าเราเป็นคนใช้งานจริงๆนะครับมันก็จะมีการให้เราขยับปากอ้าปากพริบตาส่ายหัวอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับไม่รู้ว่าจะใครจะไปเจอเคสไหนนะครับก็ทำตามที่เขาบอกนะครับจากนั้นนะฮะ มันก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนละในการยืนยันตัวตนส่วนใหญ่ก็น่าจะรอไม่เกิน5นาทีนะครับถ้าเอกสารไม่ได้ผิดพลาดอะไรก็น่าจะตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พอตรวจสอบเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ นะเราก็จะมาดูตรงนี้ว่า unverify เราเนี่ยมันเป็นสีเขียวหรือยังมันขึ้นว่า verify หรือยังนะครับถ้าขึ้นเป็นสีเขียวก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับบัญชีเราพร้อมใช้งานแล้วนะฮะ ทีนี้ไอตัวของแอป Binance เนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทนะครับก็คือ Binance แบบธรรมดากับ Binance แบบ มือโปรนะครับก็ธรรมดาเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นแบบมือโปรก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวโปรกับตัวธรรมดาเนี่ยก็คือคลิกตรงนี้กดปิดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่มกลมๆเนี่ยนะครับ นะก็ถ้าเป็นผมแนะนำใช้ก็จะเป็นแบบนี้ผมว่าแบบนี้สะดวกกว่านะครับใช้งานง่ายกว่า หรืออาจจะเป็นเพราะความชินผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าแนะนำใช้ตัวนี้นะครับน่าจะครบเครื่องกว่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในการสมัคร Binance ไม่ได้ยากเลยนะครับยืนยันตัวตนก็แป๊บเดียวนะครับ นะส่วนเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะทำเรื่องของการใช้งานแอปต่างๆในปุ่มต่างๆในแอปเนี่ยมันใช้งานยังไงแล้วก็การฝากเงินนะครับการถอนเงินนะครับโดยใช้ P2P นะครับซึ่งผมมองว่าก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับสำหรับตัว Binance นะส่วนท่านไหนที่ทำแล้วมีปัญหานะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้สวัสดีครับ